สนับสนุนโดยกลุ่มปตท
หลังเลิกเรียนนะคะ เด็กๆที่นี่ก็จะเล่นกีฬาออกกำลังกายเหมือนเด็กๆทั่วๆไปอะค่ะ แต่ว่าจะดีกว่าด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าที่นี่บรรยากาศแวดล้อมแล้วก็อากาศดีมากๆอาจารย์คะนอกจากการเรียนการสอนปัจจัยแวดล้อมที่จะส่งผลให้ชีวิตนักเรียนที่นี่แตกต่างจากที่อื่นแล้วก็เอื้อประโยชน์ต่อการเรียนเนี่ยมีเรื่องใดมั่งคะอาจารย์
หลักสูตรกิจกรรมต้องท้าทายเขานะเด็กพวกนี้เนี่ยถ้าเราไปจัดกิจกรรมที่มันไม่ท้าทายเขาเขาก็ไปแล้วเบื่อแล้วอีก
ค่ะ <laughs>
concept หนึ่งคือการเรียนในห้องเรียนเนี่ยเด็กเรียนได้ในระดับหนึ่งไม่มากมายหรอก
ค่ะ
แต่สิ่งที่จะเรียนได้มากกว่าคือการเรียนนอกห้องเรียนเรียนจากเพื่อนเรียนจากพี่เรียนจากน้อง
อืม
นะเพราะฉะนั้นเด็กเมื่อว่างจากการเรียนแล้วก็สามารถมานั่งคุยกันนั่งทำการบ้านร่วมกันนั่งถกเถียงกันนั่งอะไรต่างๆด้วยกันนะครับเราเรียกว่าบริเวณนี้เราเป็น learning space
หลังเลิกเรียนของทุกวันนะคะก็จะมีคาบวิชาชุมนุมเหมือนโรงเรียนมัธยมทั่วไปค่ะเพื่อให้เด็กๆได้เลือกเรียนรู้ตามความชอบตามไปดูกันนะคะว่าจะมีชุมนุมอะไรกันบ้างค่ะ
And the other partner is just sitting back and sliding back this way. Okay? So we are just going to do this five times.
ถึงจะอยู่โรงเรียนประจำแต่ก็ได้เรียนยูโดนะคะ และคุณครูที่สอนยูโดก็เป็นคุณครูคนเดียวกับที่สอนคณิตศาสตร์ด้วยค่ะ และที่สำคัญเรียนยูโดเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ได้ทั้งกีฬาร่างกายแข็งแรงและได้ภาษาอังกฤษด้วยไม่ใช่แค่เรียนดีหรือว่ากิจกรรมทางวิชาการโดดเด่นนะคะ แต่เรื่องบันเทิงร้องเพลงก็ไม่ต่างจากโรงเรียนอื่นๆค่ะ ตอนนี้กำลังจะได้ไปดูดาวจริงๆผ่านกล้องดูดาวกับน้องๆ
วิชาดาราศาสตร์นะคะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมชุมนุมที่เด็กให้ความสนใจเป็นพิเศษค่ะ เพราะนอกจากจะได้ดูดาวจริงๆบนท้องฟ้าแล้ว ยังได้ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านดาราศาสตร์โดยเฉพาะมาให้ความรู้ถึงที่นี่
เขาเรียกว่าการวัดระยะเชิงมุมบนท้องฟ้าถ้าพูดตามหนึ่งนิ้วก้อยคือหนึ่งองศาต่อไปนิ้วโป้งครับสององศานะครับนี่คือสององศานะ นะครับอันนี้ใช่โทษโทษโทษที่ข้ามไปข้ามเสร็จไป
นอกเหนือจากเรียนวิทยาศาสตร์หรือเรียนวิชาฟิสิกส์ในห้องเรียนแล้วนะคะ น้องๆเนี่ยจะต้องเรียนกับของจริงค่ะ วันนี้เรียนวิชาดาราศาสตร์กันแต่ว่าไม่ได้อยู่ในห้อง อยู่กับท้องฟ้ากว้างใหญ่มากแล้วก็ดวงดาวจริงๆค่ะ
จากนั้นก็มาถึงนาทีที่ทุกคนรอคอย คือการได้ดูดาวอย่างใกล้ชิด พร้อมระดมกล้องดูดาวกำลังขยายสูงๆ มาทำให้เด็กๆได้ใกล้ชิดดวงดาวมากขึ้น อีกทั้งยังได้ลองปรับลองใช้จริง เรียกได้ว่าคืนนี้ทั้งสาระและความสนุกสนานอัดแน่นจริงๆค่ะ
เห็นอะไรบ้าง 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 เห็นดาวแล้วก็เป็นวงแหวน สวยไหม ชอบไหม ชอบ ดีไหมอะมีกล้องดูดาวเรียนดูดาวจริง
มีดีค่ะ เพราะว่าเหมือนเราเรียน ปกติจะจำดูแค่ว่ามีชื่ออะไรแล้วเราไม่เคยเห็นของจริง
ๆค่ะ อ่าอ่าอ่าอ๋ออันนี้เราก็คือได้เห็นดาวเสาร์จริงๆ เห็นดาวอะไรบ้างเมื่อกี้
ดาวเสาร์อย่าง
ดาวเสาร์อย่างเดียว โอเค ที่เป็นจุดกลมๆเล็กๆอะเหรอคะ
อ่าครับเห็นแหวนมันไหมครับ ลองแยกภาพดู
อ๋อ เห็นเห็นสีมันจะไม่เหมือนตัวดาวใช่ไหมคะ มันคือดาวอะไร
อ่าเด็กๆ
ดาวอยู่ในกลุ่มดาวรวงข้าวเขาเรียกว่าดาวรวงข้าว
เด็กกลับกันยัง
ดาวรวงข้าว
อยู่ในกลุ่มดาวหญิงสาวของ
งั้นเดี๋ยวให้ให้เวลา
คนที่เกิดเดือนเก้า
คนที่เกิดเดือนเก้ากันยา
ราศีกันนะครับ
เออเออ
เด็กๆรู้ไหมสมัยก่อนเนี่ย
เป็นกลุ่มดาว
คนโบราณนะเขาเขาไม่มีนาฬิกาไม่มีปฏิทินอ่ะ
สว่างที่สุด
เขาใช้อะไรในการบอกวันเวลาเขาก็ใช้การดูดาว
ทันสมัยมากใช้แอปพลิเคชันดูดาว
หนึ่งวันเนี่ยนะครับเขาก็ใช้ดวงตะวัน
ทำไมเราต้องพาเด็กๆออกมาดูดาวดูจริงๆด้วยกล้องดูดาวจริงๆแบบนี้นะคะ
คือการที่ได้มาเห็นของจริงแบบนี้มันช่วยเสริมสร้าง
ค่ะ
จินตนาการได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ครับอย่างเช่นเมื่อกี้เราผมคุยกับเด็ก
เออ
เขาก็คาดหวังว่าดาวเสาร์ที่เขาเห็นมันจะแบบว่าอลังการงานสร้างใหญ่
ๆวงแหวนใหญ่ๆ
ใช่แต่สิ่งที่เขาเห็นก็คืออันนี้เล็กมากซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้บางคนเกิดแรงบันดาลใจว่าทำยังไงเขาจะเห็นของที่ใหญ่กว่านี้ ดาวเสาร์เนี่ยเห็นภาพที่มันใหญ่ที่มันชัดเหมือนที่เขา เคยเห็นในภาพถ่าย
อืมอืม
จากกล้องอื่นๆนะครับ
ค่ะการที่เด็กที่เรียนวิทยาศาสตร์ได้เห็นของจริง มีผลต่อความเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือนักวิจัยยังไง
การที่ได้มาแบบนี้เขาจะเห็นทุกองค์ประกอบ
ค่ะ
เขาจะเห็นสิ่งรอบข้าง เขาจะมี
อืม
พี่ๆหรือว่ามีครูคอยแนะนำตอบคำถามในบางคำถามที่เขาสงสัยได้
อืม ค่ะ
บางคำถามต่างคนต่างไม่รู้ทำยังไงดี
ค่ะ อาๆๆๆ
ตรงนี้เป็นการจุดประกายให้เขาคิดต่อว่า
ค่ะ
ถ้าเขาต้องการรู้จริงๆ
อืม
เขาจะทำยังไง ครูก็จะเป็นคนแนะนำว่าต้องทำยังไงต่อ
ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาดูกันนะคะว่าเด็กๆที่นี่จะกินอยู่หลับนอนกันอย่างไรในโรงเรียนประจำแห่งนี้ พ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลายห้ามพลาดค่ะ